รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุ CD นะฮะแล้วก็ line in ไมค์นะฮะตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบเลยนะครับ เสียงดีมากๆครับตัวนี้ตัวใหญ่ยาวประมาณเมตรหนึ่งนะฮะเป็นยี่ห้อ Panasonic นะครับโมเดล RX-DT50 นะครับเป็นเทป2หลุม auto reverse ฝั่งหนึ่งนะฮะ auto reverse ฝั่งซ้ายนะครับใช้งานได้เต็มระบบทุกระบบเลยเดี๋ยวทดสอบให้ดูขั้นตอนต่อไปไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟตรงรุ่นแถมให้นะใช้ไฟ DC ได้นะ12 โวลต์ทดสอบให้แล้วนะฮะ ใช้ไฟ 220 โวลต์บ้านเรา มีสายไฟทำให้เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะฮะ test ได้แล้ว แล้วก็ไฟ DC ก็ใช้ได้ทดสอบให้แล้วนะฮะ มีช่องใส่ถ่านนะ ใส่ถ่าน 8 ก้อนนี้ไม่ได้ลองให้นะถ่านผมไม่พอ แล้วก็มีช่องใส่ถ่าน นาฬิกา เพราะมันมีระบบนาฬิกาด้านหน้านะฮะนะครับ ตัวนี้ Make in Japan นะครับ Made in Japan แท้เลยนะครับ นะฮะยี่ห้อ Panasonic นะ โมเดล DT50 ถ้าต้องการเสียงแน่นเต็มระบบตัวนี้เลยนะฮะ ส่วนนี้จะเดี๋ยวทดสอบให้ดูเป็นขั้นๆไปนะครับ เพราะว่าระบบมันเยอะมากนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น volume นะฮะพวกนี้เป็นปรับ X Bass และ Tone นะครับ สามารถอ่านจากเทปสู่เทปแบบ speed หรือว่าฟังเพลงแบบ speed ได้นะฮะ ฟังก์ชันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เริ่มต้นเสียบปลั๊กปุ๊บ มาดูตรงนี้เลย จะเปิด CD เลื่อนไปที่ CD เลย ตัวนี้ CD อ่านเร็วมากนะครับ รองรับ Audio Disc ไม่ได้รองรับ B3 นะครับ รองรับ Audio Disc นะครับ ใส่แผ่นปุ๊บอ่านปั๊บ สุดยอดแห่งหัวอ่านนะฮะ เลือก track ตามนี้ได้นะครับ หรือว่ามา next track ตรงนี้ได้นะครับ พวกนี้จะเป็นฟังก์ชัน CD หมดเลย แบ่งเป็นโซนเป็นโซนนะฮะ ฟังก์ชันนาฬิกา ฟังก์ชัน CD ฟังก์ชันเทป นะฮะ ฟังก์ชันพวกเสียงนะฮะ พวกนี้เป็นโทน เป็นตัวปรับฟังก์ชัน tuner อยู่ฝั่งนี้ ตัวนี้ขอแจ้งตำหนินิดหนึ่งก็คือ เข็ม หมุนวิทยุเนี่ยมันไม่เคลื่อนตามนะฮะแต่มันรับคลื่นได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ แค่เข็มมันไม่บอกตำแหน่งนะครับ เพราะว่าเข็มมันหลุดนะครับ เดี๋ยวจะสอบระบบ CD ต่อนะครับ เครื่องนี้อาจจาก CD ลงเทปนะครับ อาจจากวิทยุลงเทป อาจจาก อุปกรณ์ภายนอกต่อโทรศัพท์เพื่ออ่านลงเทปได้ เดี๋ยวทดสอบอัดนะฮะ เดี๋ยวผมจะอัดจาก CD ลงเทปก่อน กด Play บน Record นะครับ ระบบอาจจะอยู่ฝั่งนี้นะฮะสมมติระบบพวก Auto Reverse กลับม้วนเองอัตโนมัติอยู่ฝั่งนี้นะ ขออนุญาตข้าม track นะครับ ขออนุญาตเปิดไม่เต็มเพลงนะครับติดลิขสิทธิ์นะครับ volume อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ปรับโทนได้หมดเลย เนี่ยฮะปรับโทน อันนี้ level X Bass นะฮะ ขออนุญาตเปิดเพลงละหน่อยนะฮะ เพราะว่าติดลิขสิทธิ์จริงๆนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ คืนนี้เครื่องใหญ่นะฮะ เสียงดีมาก เสียงแน่น เนี่ยฮะ เสียงแน่นมากนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวมาฟังเทปนะครับที่อัดนะฮะ พอซ้ายออกขวาได้เต็มระบบเลยนะครับนี่ฮะที่อัดจากซีดีเมื่อกี้นะครับ อัดยังไงอย่างนั้นเลยสายพานไม่หย่อนไม่ยานนะฮะสายพานใหม่นะครับนะฮะ เสียงดีมากนะครับ ระบบซีดีเป็นระบบพุทอย่างนี้นะฮะ อันนี้เปิดเทปอยู่นะครับ อันนี้เป็นซีดีเป็นพวกนาฬิกา ต้องใส่ถ่านด้านหลังถึงจะมีนะฮะสามารถปั๊มตั้ง timer อะไรได้หมด ต่อไปนะครับ ระบบวิทยุนะครับ เลื่อนมาตรงกลางนะฮะ ต่อไปนะฮะระบบวิทยุเลื่อนมาตรงเรดิโอด้านล่างนี้นะครับ
เพิ่มเติมต่อไป รวมถึงศึกษาประสิทธิภาพของวัคซีนในการรับมือกับโควิด -19 สายพันธุ์โอไมครอนได้
นะฮะวิทยุตามที่แจ้งนะฮะแจ้งตำหนินะครับ ก็คือเข็ม
องค์การอนามัยโลกกล่าวว่า
บอกคลื่นมันไม่หมุนแต่รับได้ทุกคลื่นนะแค่เราไม่รู้ว่าตำแหน่งมันอยู่ไหนแค่นั้นเอง
กิจกรรมร่วมกันระหว่าง เวลา
กล่าวว่า วันที่ 1 ธันวาคม
เอฟ
รับได้ทุกคลื่นของบ้านเราเลยนะครับ ถึงคลื่น108บ้านเราเลยนะฮะ
ขณะคุณและคนใกล้ตัว
กับการปฏิบัติของ
ปลายแหลมยวนทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า
ทดสอบอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ กด play บน record นะครับ เหมือนเดิมนะครับ
3 เมตร ทะเลอันดามันและช่องแคบมะละกา
เสาวิทยุไม่หักไม่งอนะฮะ
ทะเลคลื่นสูง 1-4 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ
เดิมๆ ตรงรุ่นนะฮะ
2 เมตร เส้นทางเดินเรือโกตาบารูถึงสิงคโปร์คลื่นสูงประมาณ
ระบบวิทยุจะมี mono
2 เมตรบริเวณที่ มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า
sub mono สเตอริโอมีหมดเลยนะ
2 เมตร
เดี๋ยว test AM ให้นะครับ AM FM อันนี้ AM นะ อันนี้ FM นะครับ
ศาสนาใช่ไหมฮะ
นะฮะ
ยังเป็น
ถ้าเลื่อนเป็นจะเป็น TV VHF UHF อันนี้ไม่ได้ใช้เราใช้แค่ AM FM ตัวนี้เองนะครับ
คือคำ ว่านับถือ นับถือคำสอนของพระพุทธเจ้า
เดี๋ยวทดสอบฟังที่อัดจากวิทยุนะครับ
ตาบารูถึงสิงคโปร์คลื่นสูงประมาณ
ที่อัดจากวิทยุนะครับ
2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า
อาจจะวิทยุเสียงมันจะออกฝั่งนี้นะเพราะเมื่อกี้กดเป็น
2 เมตร
mono นะครับ ต่อไปเป็นระบบ Line In นะฮะ Line In ไมค์นะต่อเข้าช่องไมค์นะครับเป็นสาย AUX นะครับ มันจะมีหูฟังกับไมค์หูฟังเซลล์ปกตินะครับทดสอบแล้วส่วนอันนี้เป็นรู LR CD out นะฮะเขียนว่า CD out นะครับเครื่องนี้เป็นภาษาอังกฤษหมดนะครับ ใช้ง่ายครับ ต่อเข้าช่องไมค์นะอยู่ในโหมดเทปนะครับเรื่องของโหมดเทปนะฮะ อุปกรณ์ภายนอกที่ต่อเข้าจะดังก็ต่อเมื่อ เรากด เทประบบเทปเนี่ยฮะ Play บน record อันนี้คือมันออกแบบมาให้อัดแบบว่าอัดจาก อุปกรณ์ภายนอกนะฮะ เนี่ยฮะ ถ้าเรา stop ปุ๊บเนี่ยมันจะไม่มาเสียงจะไม่ดังนะฮะมันออกแบบมาไว้สำหรับ ไมค์ mix นะฮะก็คือ line in ใช้แทน line in ได้นะครับไมค์ตัวนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่จะต่อจากโทรศัพท์เพื่อเข้า มาอัดที่เทปมันเหมาะสำหรับอัดเทปนะเขาออกแบบมาให้อัดลงเทปนะครับ เนี่ยกด play บน record ถึงจะมานะฮะ เดี๋ยวทดสอบฟังนะผมขออนุญาตถอด ไมค์ออกนะครับ ซึ่งมันใช้แทนกันได้นะครับ
กว่า 2 เมตร
อันนี้ที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ เนี่ยที่อัดจากวิทยุนะฮะ ลูกค้าสามารถต่อจากโทรศัพท์นะเปิด YouTube นะ หรือว่าอุปกรณ์ภายนอกเปิดอยู่เพื่อฟังเอามาอัดลงเทปได้นะครับ โอเคนะฮะต่อไประบบเทปนะฮะขอลองหลุมหนึ่งนะครับเทสหลุมหนึ่งให้ดูนะครับ อยู่ตามนี้เลยกลับม้วนอัตโนมัตินะครับ ถ้าเลื่อนลงจะเป็น auto stop เอาขึ้นเนี่ยจะกลับม้วนอัตโนมัตินะ หรือว่ามากลับด้วย detection ด้วยมือก็ได้นี่ฮะ เดี๋ยวทดสอบอัดจากฝั่งนี้นะมาฝั่งนี้นะครับ กด play บวก record ได้เลยนะครับ แล้วเราจะอัดแบบ speed อัดแบบเร็วมาที่ edit speed นะฮะ เหมาะสำหรับอัดจากเทปสู่เทปนะครับ แบบเร็วนะฮะ ถ้าอยากอัดปกติกดขึ้น ทดสอบฟังดูนะครับ นี่ฮะที่อาจจะเทปสู่เทปเมื่อกี้นะ
愛しき花よなざみ
เสียงดีเสียงแน่นนะครับ สามารถเล่นได้พร้อมกันเลยนะ สลับกันเล่นได้เลย เนี่ยนะฮะ หรือว่าเล่นพร้อมกันได้เลยนะหรือจะเล่นแบบ speed ได้เลยนะฮะ ถ้าอยากเล่นแบบธรรมดาก็กดขึ้นนะฮะเดี๋ยวทดสอบ ทีละฝั่งนะ Detect นะครับ
さよならと言ったら
เสียงแน่นตัวใหญ่มากนะครับ มีน้ำหนักพอสมควร Made in Japan นะ ต่อไปทดสอบเทปหลุม2นะครับ อันนี้คือ test ให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับ
なくも
Auto Reverse จะมีฝั่งเดียวนะ ฝั่งนี้เป็นธรรมดาไว้อัด record อย่างเดียวนะฮะ เสียงดีครับ เสียงดีมากทั้งสองฝั่ง ใช้งานได้เต็มระบบเลยนะฮะ โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับผม